มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดผลตรวจผักและผลไม้นำเข้าด่านเชียงของ สารพิษเกินมาตรฐาน เจ็ดในสิบ มีเพียงผักเพียงชนิดเดียวที่ไม่มีสารพิษใดๆตกค้าง สภาองค์กรของผู้บริโภครายงานว่าจากการสุ่มตรวจผักและผลไม้ที่ด่านเชียงของ จังหวัดเชียงราย พบว่าผักผลไม้ปนเปื้อนสารพิษเกินมาตรฐาน เจ็ดในสิบ ตัวอย่าง หรือเกินร้อยละเจ็ดสิบ โดยได้พบสารเคมีในจำนวนมากถึง สามสิบเจ็ด ชนิดนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือสารคลอไพริฟอสที่ตกค้างมากถึง ศูนย์จุดเจ็ดแปด มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม สารพิษชนิดนี้เป็นวัตถุอันตรายชนิดที่สี่ ซึ่งถือว่าเป็นอันตรายร้ายแรงต่อผู้บริโภคอย่างยิ่งเลยค่ะ ยังมีการพบผักที่มีสารพิษตกค้างคือกะหล่ำปี ส่วนผักกาดขาวแล้วก็หัวไชเท้านะคะ พบว่ามีสารตกค้างต่ำกว่ามาตรฐาน ขณะที่ผักที่เหลือทั้งหมดมีสารตกค้างเกินมาตรฐาน หนึ่งในสาเหตุที่ด่านไม่สามารถสกัดผลไม้ที่มีสารพิษตกค้างได้ เพราะว่าขาดเครื่องมือตรวจที่ทันสมัย และระบบจัดการที่สามารถติดตามและเรียกคืนสินค้าได้ ที่หน้าด่านก่อนถูกส่งไปถึงมือผู้บริโภคด้วยค่ะ การสุ่มตรวจครั้งนี้นะคะ ยังมีการเปิดเผยในเวทีแถลงข่าว วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มีคณะกรรมาธิการ พัฒนาการเมือง การมีส่วนร่วมของประชาชน สิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพ และความคุ้มครองผู้บริโภค วุฒิสภาร่วมกับสภาผู้บริโภค และเครือข่ายเตือนภัยสารเคมีจำกัด ศัตรูพืช ทั้งนี้เป็นการแถลงข่าวการคุ้มครองผู้บริโภค ความปลอดภัยด้านอาหาร จากกรณีลงพื้นที่ตรวจสอบความปลอดภัยผักและผลไม้นำเข้า ณ ด่านศุลกากรเชียงของค่ะ ทั้งนี้ในบรรดาตัวอย่างที่ตรวจพบนะคะ มีเพียงกะหล่ำปลีที่ไม่พบสารตกค้างใดๆ ขณะที่ผักกาดขาวและหัวไชเท้า พบสารตกค้างต่ำกว่ามาตรฐาน ส่วนผักที่เหลือทั้งหมดมีสารตกค้างเกินกว่ามาตรฐาน รวมถึงบางตัวนะคะ พบมากถึง สิบสอง ชนิด ซึ่งอาจจะส่งผลร้ายแรงต่อสุขภาพ ก่อมะเร็ง รบกวนฮอร์โมน แล้วก็เป็นพิษต่อประสาท ระบบสืบพันธุ์ แล้วก็ระบบภูมิคุ้มกันด้วยค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ